นายจ๋า มีถั่วมาขายให้นายจ๋าแม่ตามกลับบ้านแล้วนั่นนาย เฮ้ยเฮ้ยเดินอยู่ในเกมแต่กูเดินขายถั่วโอ้ยโดนแม่ตีหัวยังไม่หายปวดเลยวันนี้คอแห้งแดกน้ำเป็นหลายขวดตำรวจกูไม่เมากูไม่เอาไม่อยากตรวจนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะดูดหมดปองบอกสตังค์ไม่มีอ่ะไม่อยากกลับบ้านบอกว่าโดนแม่ตีโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยทีผมหลงทางเดินเข้าโรบินอ่ะบางอยู่ไหนผมจะซื้อโรตีอ่ะเอาเงินไทยไปแลกเงินรูปีโอ้ยใครก็ได้ช่วยทีสาวๆผมไม่ยุ่งผมเป็นคนรักแฟงบุกเข้าสวนผักและขโมยฟักแฟงอ่ะอยู่บนสเล้งฟิลไล่กับมัดแตงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีช่วงนี้มันคับแคง
เออบางบางบางซื้อถั่วได้ยี่สิบอร่อยแต่ยังไม่ครับเอาขายตังค์ให้สี่สิบ
เอ้ยนี่เลยจะถุงเล็กไม่มีขายหรอกราคาแค่ยี่สิบนี่ถุงเยอะแบบจุใจไปเลยนุ่มบุกสี่สิบ
ตั้งเอาขอถุงแยกนะบางแบบหยิบถั่วผสมเนื้อ
เอ้ยไอ้หนุ่มนี่บางมาไกลตั้งแต่ขึ้นบกจะลงเรือ
ก็ได้มาแต่ขออร่อยไม่เค็มมาขอเค็มเกลือ
นายเจ้าอย่ากวนตีนมาแต่อีนี่ฟาดด้วยซากกระเบือ
ซิงรถสปอร์ตและกูอยากตีนผีนี่กูมาแบบ bad boy เห็นสาวแล้วไม่หลีตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
อาจากโรงแรมค่าเราเอาไว้น้องนับเงินขับรถชงเสาพังยับเยิงสาวสาวเรียกร้องให้ไปหาสักกึ่งสุตีนไหมตัดกูจะเอาไปซักมึงเอเชี่ย
เฮ้ยผมเป็นผู้ชายขี้เกียจจะนอนตอนบ่ายอ่ะหลบภาษีถึงกูมีก็ไม่จ่ายอย่าฟิลโรนัลโดแต่ลูกบอลเขาตะข่ายตอนเป็นหนี้ก้อนโตแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่
วะเนี่ยมาวะเนี่ย เอาเปล่า ไม่มีบ่ไอ้ไม่
ไม่
ตามกลับบ้านแล้วนั่นนายจ๋า
เฮ้ยเดินอยู่ในเกมแต่กูเดินขายถั่วโอ้ยโดนแม่ตีหัวยังไม่หายปวดเลยวันนี้คอแห้งแดกน้ำเป็นหลายขวดตำรวจกูไม่เมากูไม่เอาไม่อยากตรวจนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะดูดหมดปองบอกแต่ตังค์ไม่มีอ่ะไม่อยากกลับบ้านบอกว่าโดนแม่ตีโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยที
โบไปหาเพื่อนแล้ว นี่ไง
เข้าสีเดินไปซื้อหน้าปากซอยในตำรวจชุ่ม เอ้ยไม่ได้